โอเคนะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราพาไปถ่ายนะฮะ พาไปถ่ายร้านช่างแซงกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เปลี่ยนยางให้ที่อ่ะ
ฮะ
เปลี่ยนยางให้ที่อ่ะ มาถ่ายคลิปอีก
เปลี่ยนอะไร
ฮะ
เปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนยางให้
เปลี่ยนยาง
บายอ
อ๋อ มันจะรัดกินซิงอะไรนู้นนะ
เออเนี่ยมาเล่นคลิปเนี่ย กำลังท้ายอยู่
อ๋อ
ช่างแซนนะ เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวจอ
ได้ เจอมาเดี๋ยวร้านเนาะ
มาธุระมาข้อนามป้าป้าใจ
ที่ไหนนะ
ตีอบต
ทำก่อนไปช่วย
ครับ เป็นไงช่วงนี้งาน
ฮะ
เป็นไงช่วงนี้งานเยอะไหม
เนี่ยพอได้ทำเลย
แต่เดี๋ยวไม่หั่นเส้งนายอยู่ข้างหน้าดึงรถนี่ยังเลย
ที่ไหนอ่ะ
ไม่นายครับไอ้อะไรไอ้เอ็นแม็ก
อ๋อ น่าไปเล่นไปว่าอะไรกันนะ
หน้าหวาหนอเครื่องแบบกันหมด
กินข้าวเลยไหมพี่เจ้ย
กินแล้ว แต่อะไรกันนี่
รถก็จุนมาถึงเปลี่ยนอาร์มไว้อาร์มกดใช่ไหม จุกอัพ
หมื่นนึงเลยเหรอ
มือนึงเลย
กี่บาทนะ
ถึงกับตัวตายกรุงนี่บิดมาทางนี้ เดี๋ยวก็ว่าเก้นไปก่อนมาเนี่ย
ดัดโครงเลยไหม
อะไรมันต้องดัดกรุงเนี่ยเดี๋ยวว่าตัวปุ่มว่ามันไม่ได้โลหน้าโลหลังมันตรงกันไปเยอะเนาะ
ดัดโครงกันใช่ไหม อ่า
แต่ตาดีตัวนี้นี่มันจุนมากลางตายนี่
โดนรถไหลชนไหนนี่
เครื่องเหมือนกันแต่เล่มันไม่ได้เที่ยวรุ่นได้ไปเยอะแต่ตัวนี้นี่
อ๋อตัวบนมันโคตรเฉยๆนะ
กับตัวนี้มันตีแบบนี้เลยมั้ง
ตัวโครงตัวถัง ติดตามอยู่อ่ะติดตามอยู่อ่ะ
นะ
<laughs> ติดตามอยู่อ่ะช่องอ่ะ <laughs> ติดตามอยู่
ติดตามอยู่
มีโอ โปรเจกต์อะไรคันนี้
นัวคนจังไอ้นุ๊กเพิ่งอัดคอมาเด็ดไปอัดดันกูบ้างมันนั่นเยอะ
อ๋ออันนี้รถแฟนมั้ย
มันของผม อย่างกว่าวันเลยต้องอัดไอ้โจ้นั่นไอ้พวกว่าไม่รู้ จบไปไปช่วยกันเลยไม่ได้ไปดี
มีฝ้าไหมยกฝ้ามาเลย
ว่ามีแต่เก็บไม่มาถึงดีเลยเจ้ย
เออยกมาเลยก็ได้
ติดไม่ใช่มานี่ก็นี่อัน ก็พวกมันเจียลบไปวันนั้นนะ ไม่ใช่มาแต่เลย
ยังไงก็มาแล้วนะถ่ายคลิปไปเลย ในคลิป
ตอนนี้เกมมันบุกได้ตัวนี้ไปแต่ตัวนี้มันไม่ป้าน ไปจือ
มีเวอร์เนียไหม
วันนี้มี เดี๋ยวจะลองแนะพวกเด็กที่ร่างเป็นมาเลย แหมมันไม่ป้านแกมันนั่นพวกไปเจอร้านพี่เวียมา
แกมนี่เลย
เตาของเดิมเลยไปจ้อยซึ่งพวกมีตัวนี้อยู่ตัว
ลูกอะไรอ่ะ
รู้ อาจ้าม
53เออแซน
อะไรไม่ใช่
ที่13นี้ว่างปะ
ทำไรครับ
ชวนไปกม
ชวนไปโกโม่
เออจริงจริงชวนไปจริงเนี่ย
จนไปเก่งรถด้วยว่ามันรื้อ
ไม่รอบเนี้ยรถมันเสร็จไม่ทันไม่มีรถว่าจะชวนไปเป็นเพื่อนอะไรพวกเนี้ยไปดูเขาเล่นด้วยอะไรพวกนี้ไปป่ะมีรถป่ะถ้ามีรถก็พารถไปด้วยเลยไปแว้นก็ได้ไม่ต้องไปลงแข่งอะไรแต่ว่า
เดี๋ยวต้อง
เออพาไปเล่นในสนามค่าเข้า100 เดียว
เดี๋ยวผมลองติดต่อกันไปอีกทีว่าเพื่อผมติดตุระเลย
ติดต่อไปอีกที เผื่อว่านะอ่า
ตัวนี้ มันชุ่งว่าพี่จ้อยตัวนี้ผมว่ามันไอ้นี่ของเดิมตัวนี้
อ่า
ถึงเอาผมไปเจอมา เตาเลยของเดิมความชุ่งแต่เด็กเอวนี่มันเหล็กว่านี่
อ่า เออ
แต่เหล็กอันผมไม้ผม
ไม่บางทีอ่ะแคมอ่ะไอ้พวกนี้ใช่ไหม
จะ
เห็นเขาว่าเกมเดิมป่ะเจีย
แคมเดิมอ่ะ บางทีอ่ะถ้าลูกมันใหญ่จากเดิมไม่เยอะใช่ไหม
จะ
ถ้ามันเป็นแคมเจียมาก็ใช้ได้แต่ถ้าจะให้ดีคือไปซื้อแคมนี้เป็นแคมแต่งเลยดีกว่าเพราะว่าถ้ามันเป็นแคมเจียใช่ไหม
จะ จะ
เขาจะปรับองศาไอ้เวลาเจียเขาเจียแค่ปรับองศาเฉยเพราะว่าแคมอ่ะอย่าไปยึดติดกับไอ้คำว่ายก5ยก6 ยก7เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ ครับ
ที่เด็ดจริงๆอ่ะมันอยู่ที่องศาเปิดปิดเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับ
เออ
เดี๋ยวตัวนี้ยังชุ่งว่าของเดิมกันนะ
แต่ว่าดูแล้วใช่ไหม
ครับ
ตัวเนี้ยน่าจะ work กว่ามันผ่านกว่านะตัวนี้
ครับตัวนี้ชุ่งว่าไปใช่นะ
อันนี้มันน่าจะได้ถึง55 56เลยอะ
ครับ
เออ
ตัวนี้ใช้ตัวนี้ไปตึกติด
ตัวนี้ติดอ่ะ
ติดเด็ด
ติดดีเพราะว่าเอวมันเล็กเกินอ่ะ
ไอ้มาตัวนี้กับใจเอวมันเล็กเกินนะพี่จ้อยแล้วมันก็เลยติด
อืม เพราะ ว่าจังหวะยกอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นตามเอวที่มันเล็กลง
โอ
เอ้อนั่นแหละ ลองวัดดูลองวัดดูสองตัวเนี้ยเอวตัวเนี้ยจะเล็กกว่าดูด้วยตาเปล่า
ครับใจมันเล็กว่าพี่จ้อยอูเล็กว่าหมากอันนั้น
ใช่ไหมอ่า
แต่ที่มันคำมันที่มันไม่ใช่ว่าคำกับโยศใช่ไหมพี่จ้อยมันคำกับตรงนี้ไงนะ
อืม อืม
ถูกไหม คำกับเอวมั้ย
เวลามันคำใช่ไหมคือมันไม่เหมือนกันคือ
กับ
แคมตัวไหน
ตัวนี้
มันมาแล้วแต่ใช่ไหมมันแล้วแต่ว่าแคมตัวเนี้ยเขาปรับองศามาหมายเท่าไหร่แล้วก็เอวตัวเนี้ยเขายกไปเขาเจียออกไปหมายเท่าไหร่คืออ่ะเดี๋ยวซื้อกล้องอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังถ่ายคลิปให้กันเอาโอเคนะ ไอ้จริงๆแล้วเนี่ย อ่ะเริ่มใหม่นะอ่ะเริ่มใหม่ ใส่ลูกปืนยังใส่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม มันไม่เข้าเลยวะ มีกระเดื่องนะใส่กระเดื่องให้ครบเลยก็ได้
ครับเอายูโร เบา ระวังเล่นนะ
อาจจะคลิปนี้จะปล่อยยาวๆไปเลยนะฮะปล่อยยาวไปเลยพอดีว่ามาหาร้านนะฮะน้องที่เคยทำงานด้วยกันนะเมื่อก่อนอยู่ที่ ไม่รู้ว่าไม่ติดไมค์มาไม่รู้ที่จะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะก็คือน้องก็เคยทำงานอยู่ที่เดียวผมนะฮะก็คือ Honda อยู่ที่ศูนย์ Honda เมื่อก่อนนะครับก็ต่างคนต่างแยกย้ายออกมานะครับก็มาแวะเวียนเยี่ยมกันหน่อย ครับคนถือกล้องติดตามอยู่ไหมรู้จักไหมรู้จักใช่ไหม
ครับ
ติดตามอยู่ใช่ไหม ไม่หรอกถ้าไม่ติดตามก็ไม่ว่าอะไรถามดูเฉย คลิปนี้น่าจะปล่อยไหลยาวๆนะฮะ เดี๋ยวรอก่อนรอแป๊บเดียวนะ รอให้น้องก็ไปหยิบแกงกระเดื่องก่อน อยู่ที่ไหนเนาะ
อยู่ที่เกาะห้วยเสียดใช่ไหม
ไม่เสียอ่ะ
ครับ
โอเค นี่ใจกระเดืองเลยไอ้เรียบร้อยใช่ไหม
ใส่แค่จำลองเฉยๆนะ
อ๋อครับครับ
จำลอง ตัวนี้ฝั่งไหนเนี่ย เฮ้ย มันติดอ่ะ ตอก อ่ะแค่นี้พอนะเอาแค่ให้มัน โยกได้ไหม ฝืดยังไง อ่ะเอาตัวเดียวก็ได้เอาแค่พอเป็นพิธีนะเพราะว่าสองฝั่งมันดูเหมือนกัน
เอาตัวเดียว ครับ
แคมใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นการหาหลังวาล์ว
ครับ
นะ จริงๆแล้วต้องใส่สปริงใส่อะไรไปให้ครบด้วยแต่นี่คือเป็นการจำลองคร่าวๆ
ครับ
นะ ถ้าเราอยากรู้ว่าหลังวาล์วเราต้องเพิ่มเท่าไหร่ใช่ไหมเราใส่แคมใส่วาล์วถ้าจะให้ดีใส่รีเทนเนอร์ไปด้วย แล้วก็หมุนดู แล้วก็ ดูชัดไหม
ครับ
หมุนลงไป ดูว่าตูดรีเทนเนอร์มันติดเยอะไหม ถ้ามันติดเยอะ เราก็บวกขึ้นมาบวกขึ้นมาบวกท้ายวาล์วเนี่ยตรงเล็บวาล์วเนี่ย บวกขึ้นมาวัดแล้วก็บวกขึ้นมาตรงเนี้ยคือเพิ่มท้ายวาล์วก็คือเราเพิ่มตรงเนี้ยให้มันยาวขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้รีเทนเนอร์มันพ้นกับหลอดวาล์ว
อ๋อครับครับ
เพื่อที่ว่ามันจะไม่ชนกับ
ครับ
ซีลวาล์วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสปริงมันจะไม่นั่ง
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เพิ่มตรงท้ายวาล์วตัวนี้ใช่ไหมเราเพิ่มหลังท้ายวาล์วตัวนี้ขึ้นมาให้ยาวขึ้นโดยการที่ว่าเราใช้ตำแหน่งไอ้ที่เราล็อกกับเล็บวาล์วตำแหน่งเดิมแต่ว่าเราเพิ่มท้ายวาล์วตัวนี้ให้มันสูงขึ้น
ครับ
เท่านั้นเอง มันก็ไม่มีอะไรยากมีเท่านั้น
อ๋อ
งงไหมยังงงอยู่ใช่ไหม
ยังงงอยู่เลยนะ
ดูท่าทางยังงงอยู่เดี๋ยวแชทมาทางนั้น
ได้
นะ
ครับ
แล้วก็เบ้าฝาตัวนี้ทำเป็นเท่าไหร่ 54เบ้าฝาตัวนี้ต้องใช้หัวนูนอย่างเดียวเลยถ้าใช้หัวเรียบไม่ได้กำลังอาจไม่มี
54 ครับมันเป็นวัวนูนอยู่แล้ว
เพราะว่า ใช่
ครับ
หัวนูนแบบไหน
หัวนูนแบบไหนผมหยิบมาเลย กว้างเกินนะพี่จ้อยถ้าเราไม่ใช้หัวนูนเนี่ย นูนโผล่มามันนูนไม่เจ็บ
โอ้ ได้แบบนี้
ได้อยู่นะพี่จ้อยนะ
แบบนี้ได้อยู่ดูหัวลูก แหวนอะไรก็ยังดีอยู่ไหม แหวนยังดีอยู่ไหม จริงๆแล้วมันต้อง เบ้าฝาเนี่ยมันต้องวัดซีซีด้วยว่าซีซีเท่าไหร่
ครับ
วัดเป็นอะไร
ก็ผมก้าวไปเลยก็พี่จ้อยเลย
นั่นแหละมันต้องวัดซีซีฝา
เดี๋ยวผมมีลงวัดเล่อยู่นี่กันเนี่ย
เพราะว่าไอซีซีฝาเนี่ยคือมันช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องกำลังอัดหนึ่งกำลังอัดสองความร้อน
ครับ ครับใช่ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเบ้าฝาที่มันบีบเกินไปเราใช้ลูกหัวนูนอะ
ครับ
ช่วงต้นนะบิดเป็นรอยบิดเป็นรอยแต่ช่วงท้ายไม่เดินไม่เดินเพราะอะไรกำลังอัดมันเกินไงใช่มันแคบเกินเพราะว่า
ครับ มันเคบขึ้นครับ ครับ
มัน ไม่ work อ่ะพูดง่ายๆพูดกันเผินๆก่อน
ครับ อันนี้มันจักกันเลยครับผมว่าไปยืดสลักไปกัน
ถ้าชักด้วยเบ้าฝาก็ต้องอีกซีซีนึง
อ๋อก็เราต้องเช็คมันพี่จ้อยเช็คไปนานแน่นะ
ถ้าเป็นชักเดิม เบ้าฝาก็ต้องอีกซีซีนึงแล้วก็ลูกหัวนูนเนี่ยวิธีการเช็คเบ้าฝาใช่ไหมวิธีการเช็คเบ้าฝา
ครับ ครับ
เราต้องเอาลูกเนี่ย แนบไปกับฝาอย่างนี้เลยเอาดินน้ำมันอุดให้รอบเลย
ครับ ครับ
อย่าให้น้ำมันเนี่ยมันรั่วได้
ครับ
แล้วเราก็ใส่วาล์วใส่อะไรไปให้ครบใส่สปริงให้ครบเลยแล้วเราก็หยอดเข้าไปทางรูหัวเทียน
ครับ
เอาตามจำนวนซีซีที่เรากดเครื่องคิดเลขมาได้อะ
ครับครับอ๋อ
ถ้าเกิดว่าถ้าซีซีมันยังไม่ถึงถ้าซีซีมันยังไม่ถึงใช่ไหมน้ำมันที่เราหยอดเข้าไปอ่ะมันยังเหลือใช่ไหมแล้วก็ต้องมาควักตรงนี้ออก
ครับ ครับ
มาเจียออกมาเจียออก
ครับ
เจียแต่งไปเรื่อยทีนี้ทีนี้จนกว่าซีซีมันจะได้ทีเนี้ยรับประกันเลยว่าใครทำก็ตามแต่ช่างคนไหนทำก็ตามแต่ถ้าทำให้ซีซีเบ้าฝามันได้กำลังอัดตามที่เราต้องการนะ
ครับ ครับ
ดันมาเลย100 โลก็ไม่พังจะเป็นลูก66ลูกลูก66ลูก63ลูกอะไรถ้าชักยาวๆขับไปเลยไม่มีการพัง
ครับ มันต้องใจอะไรก็ที่พี่จ้อยบอกผมอยู่เออที่พี่จ้อยอัดคลิปช่องตอนอะไรคลิปช่องตอนหนึ่งคลิปช่องตอนศูนย์อะไร ที่ว่ารถเก๋งมันใจเป็น
อ๋อเบ้าฝาไม่เหมือนกัน
อ่า อ่าใช่ใช่มันต้องใจแบบไหนอ่ะ
คือรถแข่ง เล่นสั้น
ครับ
บีบเบ้าฝาไปเลยกำลังอัด11:1 12:1แต่เบ้าฝาจะตื้นกว่านี้
ครับ อ่าใช่ไหมต่อ อ๋
ไม่ใช่ว่าไม่มีห้องเผาไหม้จะมีห้องเผาไหม้แต่ว่าห้องเผาไหม้จะแคบ
อ
เพราะว่าอะไรรถพวกเนี้ยรถเล่นสั้นเนี่ยต้องการกำลังอัดที่สูงกำลังอัดที่สูงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาวิ่งแค่200เมตร400เมตรเขาจบเขาจอดแต่ว่าถ้าเป็นรถดันโลไม่เหมือนกันดิรถดันโลต้องการห้องเผาไหม้ที่ใหญ่
ครับ ครับ
เพื่ออะไรความร้อนน้อยความร้อนน้อยเมื่อความร้อนน้อยขี่ไปเลยไม่มีการพัก
ครับ
ดูอย่างเอ่ยชื่อได้ไหมในคลิปเอ่ยชื่อแล้วกัน
ครับ
คลิปของช่างก168อ่ะ แกลูก66 67ชัก5แกขับยันนู่นฉะเชิงเทราชลบุรีอ่ะ แกดันไม่พักอ่ะแกทำได้อ่ะเพราะว่าอะไรแกใช้กำลังอัดเบ้าฝาเนี่ยกำลังอัดของแกจะน้อยแต่ว่าแกเน้นดัน
อ๋อ ครับ
สังเกตดูง่ายๆเอารถเดิมเป็นหลักถ้าทำรถดันโลอ่ะเอารถเดิมเป็นหลักอย่าง 110i กำลังอัด 9.5 ต่อ 1 กำลังอัดน้อยเห็นไหม
ครับ
แต่ถ้าเราทำรถแข่งในสนามอ่ะรถแข่งในสนามก็คือเขาเล่นกันถึง11 12 13แต่นั่นคือเขาอัดสุดทุกเกียร์พออัดสุดทุกเกียร์ความร้อนมัน
ครับใช่ใช่ ครับ
จะเยอะจริงสังเกตดูง่ายๆว่าเขาแข่งรอบนี้จบเขาไปพักเขาเริ่มไปพักพอพักเสร็จปุ๊บอ่ะเขาแข่งรอบหน้าอีกแต่ว่ารถดันโลรถเชงมันไม่เหมือนกันดิพวกนี้มันดันยาว
ครับใช่ ครับ แต่ถ้าตามรูปวิจอยว่าถ้าดันยาวๆนี้จัก
ถ้าดันยาวๆก็สัก10
ทีต่อได้เดียว
ต่อ 1หรือไม่ก็ 9 ต่อ 1 10 ต่อ
10 ต่อ 1 นะช่วยนะ
1กับ9 ต่อ 1กำลังดี
ครับแต่ถ้ามากกว่านั้นนะคือต้องปักมั่งไงนะกี้นะ
ถ้ามากกว่านั้น เจ๊งแน่นอนดันไม่ได้
10 ต่อ 1 9.1อ่ะ
ถ้า11นี่ก็เต็มที่แล้วถ้า12นี่รถแข่งเลยนะ12 13นี่รถแข่งเลย
ครับ อ๋อ แต่ถ้าดูมันว่ามันกว้างไปอ่ะพี่จ้อยเก็บเพื่อถ้าดูมันว่าไอ้นี่คือมันไม่ลงตัวเลยมันกว้างไป
ถ้า อ๋อ ถ้าฝามันกว้างไปใช่ไหมเราต้องมาเชื่อมมีเนียมปิด
ครับ อ๋อต้องเชื่อมทางไม่ขึ้นมาเลยต้องมาเปิดไม่เลยอ๋อ
เชื่อมใช่ เชื่อมมีเนียมปิดแต่ถ้าจะให้มันแน่นอนจริงเราไปเอาฝาใหม่มาทำเลย
อ๋อ
เอาฝาใหม่มาทำแต่ว่าต้นทุนมันจะสูงขึ้นแต่ว่าถ้าเราไม่มีต้นทุนถ้าเราต้นทุนเราน้อยเราไปจ้างโรงกลึงดีๆอ่ะเขาเชื่อมแล้วให้เขาควักให้ใหม่
ตั้งฟ้าไม่มาทำ ครับ
เราจดตัวเลขไปเลยว่าเราต้องการฝากี่ซีซีเหมือนร้านช่างชายก็ได้ร้านน้าชายไปเลยให้เขาเชื่อมปิดพอเชื่อมปิดเสร็จปุ๊บน้าชายผมต้องการเบ้าฝาจำนวนซีซีเท่านี้นะ
ครับ
เขาจะคว้านแล้วก็กลึงมาให้เลย
ครับก็คือตามประกอบเลย
นั่น อ่า
เราไม่ต้องมาเปิดไม่ต้องมาได้เลย
นั่นเนี่ย นั่นเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวผมลองเช็คเบาฟ้า
เราทำดูแชทไปก็ได้เดี๋ยวแนะนำให้ถ้าเรื่องรถไอ้พวกรถที่ว่าหาซีซีเบ้าฝาหากำลังอัดอะไรพวกเนี้ย
ครับ พวกมันก้าวไปเลยคลิปพี่จ้อยเลยงั้นแหละแต่พวกมัน อีเหลียววันนั้นแต่ผมว่าอีลบมาทำพวกนี้ไม่ได้ทำว่าลองเช็คมันพี่จ้อยว่าเลย
คือ ถ้าไม่รู้หัวนูนเราต้องเอา